Lost on the freeway. Oh, this must be LA. Tired and lonely, with no real place to stay.
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับร้านสาธิตวิทยุเราก็จะมารีวิวให้ดูสินค้าใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็นประเภทลำโพง SubWoofer นะครับ ของยี่ห้อ DYNAUDIO รุ่น 18S นะครับ นี่เข้ามาใหม่ล่าสุด นี่เป็นโมเดลล่าสุดของ DYNAUDIO Subwoofer ที่เข้ามาในปีนี้นะครับ เพราะว่ามันจะรองรับกับ Dynaudio รุ่น LYD เนี่ยครับผม จะเป็น body เดียวกันนะครับ เจ้าตัว S18 นี้นะครับมีกำลังขับอยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ เป็น class D นะครับ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 16 จนถึง 230 เฮิรตซ์นะครับ เป็นดอกลำโพงแบบ 9.5 นิ้วนะครับ เป็น dual 2 ตัวนะครับ ประกบกันเนี่ยครับซ้ายขวา นี่ครับ มีดอกลำโพง 2 ตัวนะครับ 9.5 นิ้วนะครับ เป็น dual นะครับ SubWoofer ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเครื่อง ด้านหลังเครื่องจะมี DSP มีจอนะครับควบคุมได้นะครับ นี่นะครับ มีช่องต่อครบครันเลยนะครับ ทั้ง RCA ทั้ง XLR นะครับ นี่ครับ มี preset นะฮะสำหรับลำโพงรุ่น LYD ด้วยนะครับ รองรับมอนิเตอร์ของ DYNAUDIO เลยนะครับ ลักษณะเสียงของก็ประมาณว่านิ่มๆนวลๆนะครับ ให้เสียงแบบค่อนข้างผู้ดีเลยนะครับ
ฮัลโหล
ตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ ที่ร้านสาธิต
ว่ามาเลย
เข้ามาดูกันได้เลยนะครับเนี่ยทางร้านเราก็จะมี DYNAUDIO หลากหลายรุ่นเลยนะครับ เป็น Audio Monitor ลำโพงมอนิเตอร์นะครับ นี่ครับ มาเป็นกองทัพเลยครับ DYNAUDIO DYNAUDIO นี้เป็นสินค้า Made in Denmark นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ Made in Denmark เลยนะครับ มาทั้งใบนะครับ นุ่มนวลเลยเดียวแล้วครับเสียง
ถ้ามันมี pre out
ใช้งานได้นะครับ
ต่อลำโพงที่มีแอมป์ในตัว
โมเดลล่าสุดนะครับ ตัวนี้รุ่น 18S
ถ้าดังกว่านะ
จาก DYNAUDIO มาชมกันได้นะครับที่ร้านสาธิตนะครับ เรามีให้ดูกันเลยสินค้าเทพๆเรามีหมดเลยนะครับ
ไม่เป็นไรตรงนั้นนะเดี๋ยวทำ line output ออกได้ จ้ำจากขั้วลำโพงออกมาได้
ก็พยายามที่จะหาสินค้าดีๆ คุณภาพ high-end มาให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ
ถ้าจ้ำออกมามันต้องให้ตัว output 601ตัวหนึ่งไม่งั้นไม่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีมากครับ
แอมตัว200 บาทเอง มันไม่ได้แอมแม่งดังขายเลย200 บาทแต่ว่ามันต้องมีลำโพงไง ไม่ใช่ดังธรรมดาโคตรดัง